จั่งซี้มันต้องถอน I think I said that wrong. I'm not sure.
Say that again.
How do you do it again?
จั่งซี้มันต้องถอนจั่งซี้มันต้องถอน
จั่งซี้
อาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ หลานสาวแหววเปลี่ยนใจเนาะ นอนบ้านแหววทั้งคืนวันศุกร์แล้วก็คืนวันเสาร์จ้ะ ตอนนี้เป็นเช้าของวันอาทิตย์จ้ะ พี่สาวบิลลี่เหลืออีกประมาณสัก 10 นาที แกก็มารับลูกสาวแกกลับบ้านแล้วจ้ะ ในตู้เย็นแหววมีแค่นี้เนาะ มีแพนเค้ก แล้วก็มีไส้กรอก มีเบคอน แล้วแหววก็มีผลไม้ มีแค่แอปเปิ้ลแล้วก็ลูกแพรจ้ะ แล้วจัดโต๊ะเตรียมอาหารให้เด็กๆกินตอนเช้าจ้ะ แหววเป็นคนที่ชอบดอกเบญจมาศมากๆเลยจ้ะ กลิ่นหอม แล้วดอกเบญจมาศน่ะก็อยู่ได้นานด้วยจ้ะ เวลาเราใส่แจกันเนี่ย แหววแนะนำเลยเนาะ ถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากจัดแจกันดอกไม้ด้วยดอกไม้สดๆน่ะ เพราะว่าอยู่เมืองนอกน่ะ ในช่วงหน้าหนาวน่ะ ดอกไม้จะราคาแพงหน่อยจ้ะ แหววแนะนำเลยให้ใช้ดอกเบญจมาศน่ะ จะอยู่ได้นานเลยจ้ะ เวลาเราใส่แจกันเนาะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะ แหววมาแป๊บๆจ้ะ หลานสาวแหววกลับบ้านไปแล้วเนาะ แหววก็เลยพาลูกๆไปโบสถ์จ้ะ เราไปโบสถ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แหววก็เลยแวะมาปั๊มน้ำมัน มาซื้อน้ำดื่มกันจ้ะ เพราะว่าเด็กๆเขาอยากจะไปซื้อเสื้อผ้าที่เดอะมอลล์เนาะ เดอะมอลล์ใกล้ๆบ้านแหววก็มีจ้ะ แต่ว่าเด็กๆเขาไม่ไปกันเนาะ แหววก็เลยจะต้องพาเขาไปเดอะมอลล์อยู่ตรงบ้านป้าเขาจ้ะ เดอะมอลล์ตรงนั้นจะเป็นเดอะมอลล์ที่ใหญ่แล้วมีแบบว่าของอ่ะ ร้านค้าเยอะกว่าเดอะมอลล์ตรงบ้านแหววจ้ะ เราก็เลยจะขับรถไปตรงนั้น ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีก็ถึงจ้ะ เป็นเดอะมอลล์ที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านแพทเลยจ้ะ บ้านแพทน่ะ ห่างจากบ้านแพทประมาณ 3 นาทีก็ถึงเดอะมอลล์ตรงนั้นจ้ะ แต่ว่าจากบ้านแหววไปเดอะมอลล์ตรงนั้นน่ะ ใช้เวลา 45 นาที เดี๋ยวยังไงตามไปดูเดอะมอลล์กันเลยจ้ะว่าก็เดอะมอลล์คนเยอะหรือเปล่า ช่วงนี้โควิดระบาดเยอะเลยจ้ะ คนติดกันเยอะเลย เดี๋ยวยังไงตามไปดูกันเลยจ้ะ เด็กๆเขามาดูชุดนอนกันจ้ะ ซื้อของได้เป็นบางอย่างแล้วจ้ะ คนยังเยอะเลยจ้ะวันเนี้ย ได้ดู เดอะมอลล์ตรงนี้คนจะเยอะกว่าเดอะมอลล์กับบ้านแหววจ้ะ เพราะว่าเขาขายของเยอะเลยจ้ะ เดอะมอลล์ก็นี่คนจะเยอะกว่าบ้านแหววจ้ะ เดอะมอลล์ใกล้จะปิดแล้วจ้ะ เหลืออีก 1 ชั่วโมงก็ปิด วันอาทิตย์เขาจะปิดตอน 6 โมงเย็นจ้ะ เด็กๆ เขาอยากกินไอติมกันจ้ะ เหลืออีก 15 นาทีจ้ะ เดอะมอลล์เขาจะปิดเนาะ แต่ว่าแหววออกมาก่อนจ้ะ เดี๋ยวเราจะต้องขับรถกลับบ้านอีก ใช้เวลา 45 นาทีจ้ะ แหววจะแวะไป ShopRite ก่อน ไปซื้อกับข้าวก่อน เพราะว่ากับบ้านน่ะ ทั้งนม ทั้งไข่หมดเกลี้ยงจ้ะ แว่นตาแหวว <laughs> ทั้งไข่ทั้งนมหมดเกลี้ยงในตู้เลยจ้ะ จะต้องแวะไปซื้อไข่ซื้อนมก่อน เราถึงจะเข้าบ้านเนาะ กว่าจะขับรถจากนี่ไปถึงบ้านก็คงจะไปถึงตอนประมาณ 1 ทุ่มจ้ะ แล้วก็แวะซื้อของอีกสัก 1 ชั่วโมง 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม ถึงบ้าน 2 ทุ่มพอดีวันนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันกับบ้านจ้ะ เราจะให้ดูอะไรจ้ะ อยู่ตรงนู้น กองหิมะจ้ะ ยังไม่ละลายเลย เพราะว่าอากาศวันนี้ยังหนาวเลยเด้ ดูว่าจะให้ดู กองหิมะจ้ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณทุกๆ คนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแหววมาตลอด คลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะ สวัสดีจ้า
Oh, we're still going.
<laughs>
All right. Hey, everybody, thank you for watching the videos. Make sure you give the thumbs up, subscribe if you haven't, hit that notification bell, and hope to see you all soon.
Cheers, everybody.
จั่งซี้มันต้องถอน
จั่งซี้มันต้องถอน I think I said that wrong. I'm not sure.
Say that again.
How do you do it again?
จั่งซี้มันต้องถอน จั่งซี้มันต้องถอน
I don't know. Look, I like the video. It's what was the best song in Thailand on YouTube, it says.
Yeah.
That's how I look it up. I can't do the whole squiggly line thing like, you know, out here. I don't know how to find it. So I just look up best song in Thailand and จั่งซี้มันต้องถอน
จั่งซี้มันต้องถอน
That's what comes up.
Say that again, come on.
And I know that song.
<laughs> Come on, come closer.
No, no, no,
Do that again.
I know how it goes, but
Come on, do that again.
Nope, going out.
Okay, bye bye.
Do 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 do.
ร้องเพลงจ้ะ บ๊ายบาย